ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Car Update วันนี้เสียงของผมจะพาคุณเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม ที่ไม่ได้มาแค่เงียบ ไม่ได้มาแค่แรง แต่มาพร้อมอารมณ์ความหรูหรา และอนาคตที่คุณอาจคาดไม่ถึง รถคันนี้คือ Audi Q8 e-tron รุ่นใหม่ปี 2026 และผมบอกเลยตั้งแต่วินาทีแรก ถ้าคุณพลาดวิดีโอนี้ คุณจะพลาดข้อมูลที่มีคุณค่ามาก ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามเสียงผมนะครับ เสียงประตูรถปิดอย่างนุ่มลึกเสียงโลกภายนอก ค่อยๆ เงียบหายไป เหลือแค่ความสงบความพรีเมียม และความรู้สึกเหมือนคุณกำลังนั่งอยู่ในอนาคต นี่แหละคืออารมณ์แรกของ Audi Q8 e-tron 2026 รถไฟฟ้าที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทุกคนแต่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ต้องการมาก กว่าแค่การเดินทาง ตั้งแต่วินาทีที่คุณมองเห็นมันคุณจะรู้สึกได้ทันที ว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาเส้นสายของตัวรถดูแข็งแกร่ง แต่แฝงไปด้วยความหรูหรา ไฟหน้าแบบ Matrix LED ใหม่ให้สายตาที่เฉียบคม ราวกับสายตาของนักล่า และทุกครั้งที่ไฟหน้าสว่างขึ้น มันเหมือนกำลังบอกคุณว่านี่ไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือสถานะ ด้านข้างของตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงล้อขนาดใหญ่ ที่ออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้า โดยเฉพาะทำให้ทุกการเคลื่อนไหวดูนิ่ง และทรงพลัง ส่วนด้านหลังไฟท้ายแบบ LED ที่พาดยาวทำให้คนที่ขับตามหลังต้องหยุดมอง และในใจเขาอาจคิดเหมือนกันว่ารถคันนี้คืออะไร ทำไมมันถึงดูแพงและล้ำขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าความพิเศษของ Audi Q8 e-tron 2026 มีแค่นี้ ถ้าคุณพลาดวิดีโอนี้ คุณจะพลาดข้อมูลที่มีคุณค่ามาก เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในคือสิ่งที่ทำให้หัวใจของใครหลายคนเต้นแรง เมื่อคุณก้าวเข้าไปในห้องโดยสารความรู้สึกแรก คือความเงียบ เงียบแบบที่คุณแทบลืมไปเลย ว่าโลกภายนอกยังวุ่นวายแค่ไหน วัสดุภายในถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถันทุกจุด ที่มือสัมผัสได้ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งโอบกระชับร่างกายราวกับเข้าใจคุณหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลทุกอย่างอย่างชัดเจนและระบบ Infotainment ใหม่ทำให้ทุกการควบคุมเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้ว ลองนึกภาพคุณขับรถคันนี้ในกรุงเทพหรือบนถนนไฮเวย์ยาวๆ เสียงลมเสียงถนนแทบไม่มีให้ได้ยิน มีแค่เสียงหัวใจของคุณเอง ที่เต้นตามอารมณ์ของการขับขี่ และนี่คือเสน่ห์ของรถไฟฟ้าระดับหรู ในเรื่องสมรรถนะ Audi Q8 e-tron 2026 ไม่ได้มาเล่น ๆ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ทรงพลังทำให้การออกตัวเป็นไปอย่างนุ่ม แต่แรงในทันที คุณแค่แตะคันเร่งรถก็พุ่งไปข้างหน้า อย่างมั่นใจระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro แบบไฟฟ้า ช่วยให้การยึดเกาะถนนยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะถนนเปียก ถนนลื่น หรือทางโค้งคุณจะรู้สึก ปลอดภัยและควบคุมทุกอย่างได้อยู่ในมือ และสิ่งที่หลายคนอยากรู้ที่สุดระยะทางการขับขี่ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง Audi Q8 e-tron 2026 สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลแบบไม่ต้องกังวลใจ ถ้าคุณพลาดวิดีโอนี้ คุณจะพลาดข้อมูลที่มีคุณค่า เพราะนี่คือหนึ่งในจุดที่ Audi พัฒนามา เพื่อตอบโจทย์คนใช้รถไฟฟ้าจริง ๆ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วง ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ถูกใส่มาแบบจัดเต็มตั้งแต่ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันทุกอย่างทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด เพื่อให้คุณและคนที่คุณรักเดินทางได้อย่างอุ่นใจ และตอนนี้มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยเรื่องราคาในตลาดประเทศไทย Audi Q8 e-tron 2026 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ล้านบาทขึ้น อยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ใช่ครับ ราคานี้ไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่ต้องการความหรูเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมรถคันนี้ ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจน ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าถ้าคุณมีโอกาสได้นั่งหลังพวงมาลัย Audi Q8 e-tron 2026 ชีวิตประจำวันของคุณ จะเปลี่ยนไปแค่ไหน การเดินทางจะไม่ใช่แค่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองได้สัมผัสความเงียบความหรูและพลังของอนาคต ผมอยากย้ำอีกครั้ง ถ้าคุณพลาดวิดีโอนี้ คุณจะพลาดข้อมูลที่มีคุณค่า เพราะ Audi Q8 e-tron 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถใหม่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของยานยนต์ไฟฟ้าระดับหรู ก่อนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Car Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังด้วยอารมณ์ความจริงใจ และรายละเอียดที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า และอย่าลืมถ้าคุณพลาดวิดีโอนี้ คุณจะพลาดข้อมูลที่มีคุณค่ามากจริงๆ